หลังสมัครสร้างรายได้หรือหลังเปิดโหมดมืออาชีพแล้วเฮาต้องไปตั้งค่าตัวใดบ่เพื่อสิได้ขึ้นให้คนอื่นเห็นติดตาม คนอื่นสามารถกดติดตามเฮาได้บ่ Facebook เฮาจากที่แต่ก่อนบางคนตั้งเป็นส่วนโตวบ่ได้เปิดเป็นสาธารณะเฮาต้องไปเปิดเป็นสาธารณะก่อนบ่คลิปนี้มีคำตอบจากก่อนที่สิไปฟังรายละเอียด หลาขอแจ้งแบบนี้ก่อนนะจ๊ะหลามาเฮ็ดการสอนสร้างรายได้ใน Facebook แล้วก็ในเพจ โดยเลี่ยงตามลำดับขั้นตอนแบบละเอียดทุกรายละเอียดเลยจ้าก็คือ อี พี หนึ่งก็คือเป็นความรู้ที่ต้องรู้จ้าก่อนที่ผู้ใดสิเข้ามาสร้างรายได้ใน Facebook และเพจจ้าส่วน อี พี สอง เป็นวิธีเปิดสร้างรายได้หรือเปิดโหมดมืออาชีพจ้าว่าเฮ็ดแบบใดกรณีโทรศัพท์ไผหาปุ่มเปิดเครื่องมือเปิดโหมดมืออาชีพบ่เจอต้องเฮ็ดแบบใดกรณีรายงานปัญหาถึง Facebook เฮ็ดแบบใด อี พี นี้เป็น อี พี สาม ที่จะอธิบายรายละเอียดว่าหลังจากเปิดโหมดมืออาชีพแล้ว Facebook เฮามีหยังเปลี่ยนแปลงไปบ่ไปเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้องว่า Facebook เฮาขึ้นให้คนอื่นติดตามบ่แล้วก็จะต้องเปิดเป็นสาธารณะบ่จ้าลาพาสอนพาเรียนแบบง่ายๆเลยเนาะจ้าเนาะพี่น้องไทยจากโทรศัพท์แบบเพียวๆเลยจ้าหลังจากที่เฮาเปิดโหมดมืออาชีพแล้วแล้วตัวที่สิเปลี่ยนแปลงตัวที่หนึ่งเนาะจ้าก็คือคำว่าดูแดชบอร์ดจ้าดูแดชบอร์ดตัวนี้ใช้สำหรับหยังจ้าใช้สำหรับเบิ่งประสิทธิภาพการเฮ็ดงานจ้าของการลงคลิปต่างๆจ้าซึ่งหลาสิมาอธิบายรายละเอียดทุกอย่างในนี่ใน อี พี ต่อไปเนาะจ้าแต่คลิปนี้มารู้ก่อนว่าจ้าว่าตัวใดที่เพิ่มเข้ามาแน่เนาะจ้าตัวแดชบอร์ดนี่ใช้สำหรับเบิ่งพวกเครื่องมือการสร้างรายได้เฮาทุกอย่างนำจ้าเบิ่งประสิทธิภาพเปอร์เซ็นต์ในช่วงยี่สิบแปดมื้อว่าคนติดตามน้อยลงหรือหลายขึ้นจากเก่าคนที่เขามามีส่วนร่วมน้อยลงหรือหลายขึ้นจากเก่าแบบนี้แม่จ้าซึ่งแต่ก่อนที่เฮาสิเปิดโหมดมืออาชีพเนี่ยตัวนี้สิบ่มีเนาะจ้าเนาะคำว่าดูแดชบอร์ดนี่สิบ่ขึ้นตอนนี้ก็คือมีเครื่องมือตัวนี้ให้สิโชว์ทั้งเบิดเลยจ้าว่ารายได้เฮาที่เฮาสิได้นี่มีรายได้ตัวใดแน่เกณฑ์คือหยังจั่งซี้นะจ้าตัวที่สองก็คือโปรไฟล์เฮาสิเปลี่ยนเป็นครีเอเตอร์ดิจิตอลอัตโนมัติผู้ใดเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้นี่ก็คือบ่ต้องไปตั้งค่าหรือเซตค่าเป็นครีเอเตอร์ดิจิตอลเนาะจ้าเพราะว่าระบบสิปรับให้อัตโนมัติเลยจ้าถ้าผู้ใดใช้งานสร้างรายได้ในเพจก็สิเป็นคำว่าอ่าเพจเนาะจ้าเนาะตรงนี้สิขึ้นคำว่าเพจแต่ถ้าเป็น Facebook สิขึ้นคำว่าโปรไฟล์เนาะจ้าตัวที่สองจ้าตัวที่สามก็คือระบบ Facebook ของเฮาเนี่ยสิกลายเป็นสาธารณะอัตโนมัติคนที่บ่แม่นเพื่อนก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการพิมพ์คอมเมนต์กดแชร์กดถูกใจเว้าง่ายๆคือบ่แม่นเพื่อนก็สามารถเห็นคลิปเฮาได้จากแต่ก่อนบางคนก็สิตั้งค่าโทรศัพท์เนี่ยเป็นส่วนตัวแม่นบ่จ้าถ้าผู้ใดกดเปิดโหมดมืออาชีพแล้วแล้ว กะสิกลายเป็นสาธารณะอัตโนมัติ ที่นี่หลายคนกังวลว่าเฮ็ดคลิปลงไปแล้วคนอื่นสิขึ้นให้คนอื่นติดตามได้บ่ตามหลักแล้วก็คือหลังจากเปิดโหมดมืออาชีพ Facebook เฮาสิขึ้นให้ติดตามอัตโนมัติพี่น้อง อ่า วิธีเช็คถ้าผู้ใดบ่มั่นใจนี่จ้าพี่น้องเห็นจุดสามจุดบ่จ้านี่จุดไข่ปลาสามจุด คลิกเข้าไปเลยจ้า จากนั้นนะจ้า ให้หาคำว่าดูในมุมมองของนี่จ้าเป็นรูปลูกตาเด้อพี่น้องเด้อ ดูในมุมมองของจ้าคลิกเข้าไปเลยจ้า นี่จ้า หลังจากเบิ่งเสร็จแล้ว ตรงนี้จ้าสิขึ้นคำว่าติดตามหันผู้ใดขึ้นแบบนี้แสดงว่า Facebook Profile เฮาขึ้นให้คนอื่นติดตามได้ปกติจ้าได้อัตโนมัติจ้าตัวนี้เด้อจ้าเด้อนี่คนอื่นก็สิเห็นเฮาเป็นแบบนี้จ้า เดี๋ยวคลิปต่อไปมาเบิ่งจ้า มันมีหลายคนติดปัญหาว่าเอ่อคนที่บ่แม่นเพื่อนเข้ามาพิมพ์คอมเมนต์ในในคลิปในโพสต์เฮาบ่ได้เครื่องมือของบางคนการใช้งานของแต่ละคนกับโทรศัพท์แต่ละเครื่องบ่คือกัน บางเครื่องเปิดโหมดมืออาชีพแล้วระบบบ่ได้ตั้งค่าอัตโนมัติให้เป็นสาธารณะ ดังนั้นเราจะต้องเข้าไปเช็คแล้วก็ไปตั้งค่าเปิดสาธารณะนำจ้า คนอื่นจั่งสิสามารถเข้ามามีส่วนร่วมมาแสดงความคิดเห็นได้จ้า เดี๋ยวไปเบิ่ง Ep สี่ต่อกันเลยจ้า